จะได้ลงเอยกันไหม หากเลื่อนผ่านมาพบกับแรนดอมนี้มาดูกันสิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ยจะได้ลงเอยกันหรือเปล่า ดูดวงส่วนตัว inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ จะได้ลงเอยกันไหม โอ้โห บอกเลยว่านิ่งเนาะ นิ่งใช่นะคะ ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็เดาไม่ออกเลยนะว่าสรุปแล้วมันจะลงเอยกันแบบไหนนะคะเออ แต่ก็มีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันอยู่นะคะ แต่สำหรับคนที่คุณดีลอยู่ด้วย ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะเป็นคนที่เลือกเยอะยังไม่พร้อมหยุดแล้วก็ยังอยากดูไปก่อน แต่ถ้าเขาเป็นผู้หญิงเนี่ยนะ บอกเลยว่าคนคนนี้เนี่ยนะ อยากจะหาคนที่ใช่ คนที่จริงใจแล้วคนที่ดูแลเขาได้นะคะ เออ จะได้ลงเอยไหมล่ะ สองไม้เท้าก็คุยกันต่อไปนะคะ ยังดูมีพลังงานของการสานความสัมพันธ์นะคะ ยังชั่งใจอยู่เนาะ แล้วก็ตอนนี้ถามว่าถ้ายังไม่ได้ลงเอยก็ยังไม่พร้อมปล่อยกันอยู่ดีแหละนะคะ ยังคงไปต่อกันแบบนี้แหละเนาะ และยังไงล่ะ บอกเลย